อือหือ น่ารัก ดูงามตาทำสิ น่ารักมากค่ะ นอนแล้วค่ะทุกคน นอนให้พี่สาดน้ำใส่มันใช่เหรอหญิง หืม เออ เอออะไรของเธอ เออเออ อืม บรรยากาศค่ะ น้ำ พระอาทิตย์ตกดินค่ะ หลวงตาบอกว่าไปทำ อ่าทำวัดเย็นได้แล้ว <laughs> ถึงเวลาแล้ว อ้าว ถูเต็มที่คาราเบลเลย เต็มคาราเบลเลย อ้าวอ้าวน้องหมาก็สนุก อย่าหยอกกันลูก อย่าหยอกกัน โอ้ย งามตาก็สนุกแม่ก็สนุกอ่ะ ฟินกันใหญ่เลยอ้าว อืม ถูดากน้ำน้ำตาเอ้ย อีหลาฟินหลายพี่เสีย ขอบคุณพี่เสียนะ ที่พาหนูมาเล่นแบบนี้ อุ้ย หนุกเลยค่ะ ถูกใจหนูเลย อืม เอาถู หนูก็ถูด้วยอ่ะถูท้องหนูหน่อย ดูงามตาค่ะทุกคน อุ้ย อุ้ย อือ อือ อุ้ยอ่า ถูท้อง ถูท้องเหมือนแม่ เออ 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 ขากลิ้ง โอ้ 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 โอ้ย ฟินหนักมากแม่ลูกคู่นี้โอ้ยโอ้ยงามตาลื่นลื่น ระวังนะอ้วน โอ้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  อือ เฮ้ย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  เต็มเหนียวเลยเนาะ ว่าท่านอิ่มติวาด ฮะ ท่านอิ่มอยู่ตี เดี๋ยวพี่เสียค่ำเดินทาง โอ้โอ้นั่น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 อี ไอเตื้อ ตะเวนตกดินแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็น ถูกใจคักหลายเลยเนาะ ไปบ่เมื่อบ้านบ่ละ ฮะ โอ้ขุดอะไรเออเนาะ ขุดอะไรงามตา ฮะ หาดินแห้งพี่เสียบอกหาดินโอ้คุณหากระปูเลยบาดเหนียว โอ้ยเบิ่งกะงามตาคุณหาอย่างน้อ ปาดโอ้ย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  โอ้ยอีเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังมูเลยบาดเหนียว ไล่มูเลยบาดเหนียว โอ้ ไปลูกไป ไปไปอาบน้ำอยู่บางนั้นไป ได้ไหม ไปเร็ว เมื่อบ้านเมื่อบ้านโอ้ยดูสิ ดูเหมือนจะพากลับบ้านยากอยู่นะนี่ สองแม่ลูกนี่ได้ฟินแล้วเอ้ยอย่าว่าเด้อพี่น้อง ติดใจ อ่าไป อือ ดูนะแม่เขาไปแล้วไปกันค่ะ ลุยน้ำเลยนะคะทุกคน ว่าน้ำสูงมากนะเคียงเอวไม่ตุ้ยเลยเด้อค่ะน้ำนี่ เอาละตรงนี้ก็ลึกด้วยนี่ หืม นี่ นี่ตรงนี้ลึกอยู่นี่